สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ครับพบพ่อกับช่องอมรเดชพาเพลินนะครับผม โอ้ยมาแบบไหนครับนี่ครับ นกเยี่ยงเลี้ยงไว้พี่น้องเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ครับพบพ่อกับช่องอมรเดชพาเพลินนะครับผม โอ้ยมาแบบไหนครับนี่ครับ นกเยี่ยงเลี้ยงไว้พี่น้องเลยโอ้ลงมาถึงจังหวะแท้เนาะ
โอ้คักขนาดนั้น
เอา บัดบุลงบัดนี่ เอาเดี๋ยว ขี่เรืออะไรครับเนี่ย เอาอยู่นี่ก่อนอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ แนวไหนเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียเบิ้ลนะครับผมมื้อนี้ครับผมได้ ต้ม นะครับต้มซุปตีนวัวครับผมโอ้ยนะครับพี่น้องเบิ่งดิครับนี่ อันมันใหญ่เลยพี่น้องเลย ฮะมื้อนี้ได้เสียเบิ้ลเพิ่นมา
ครับเดี๋ยวมื้อนี้
กินข้าวน้ำครับผมนะครับมื้อนี้ไป
เอา
โอ้อะไรอย่าห่างลึกเลยเอานี่อาวุธ
จัดเลย ตำบักหุ่งกับถ้วยบักไง
โอ้จะมีหม่องว่างพี่น้องเอ้ยขากหลายฝีมือเสียเบิ้ลเพิ่นมา
อ๋อ
ลองสดน้ำมันฮ้อนมั้งครับ
อ๋อ ที่มึงน้ำจิ้มวะ
โอ้ เข้ากัน
นี่ไปตำบักหุ่ง
ดมหุ้งเอาคักสิร้อยคุยเอาดอกเนี่ย
อืม
แก้วครับเอา สิมาเสียเบิ้ล
อืม อืม มาฮะ มาทางไหนอีกเนี่ย
มากวนอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ยกวนอยู่แล้ว
นกเองเนาะ
ซอยกันพี่น้อง ขอซอยกันครับ
มันสดงาม จนแซ่บจนนกเลยอยากกินน้ำ ปวดปวดฮะ อืม เบิ่งเบิ่ง
นี่ครับพี่น้อง เอ็นแก้วพี่น้องเอ็นแก้วนะครับ
ลงไปกัน
ขอซอยอยู่ใต้แล้วกัน <laughs> เอ้ยต้มแล้วใหม่ๆเลยพี่น้องเปื่อยๆเลยครับ
บ่ได้กินง่ายๆได้เนาะ
บ่แล้วตอนนี้งัวเป็นตัวบ่แล้วนี่ยังได้กินเนี่ย <laughs> ครับพี่น้อง
อ๋อเบิ่งเบิ่งเนี่ยฉีกจักค่ำเลย
โอ้ยอันนี้ก็วนดีแท้ได้เนาะ อยาก ลงช่องน้ำบ่อเรื่องไหนเหรอ อุ้ย กินแก้วกับพ้องกัน
กินกันแซ่บ
ซอยอยู่พี่น้องซอยอยู่เอา
อืม
กวนดีแท้มึงเด้อ อยากเข้ากล้องน้ำบ่โอ้ยสวนน้ำกันจะค่ำพี่น้อง ผักกะสิมีตัวผู้ มีดอกกระเจียวครับผม ผักแก้มนะครับ เอาเสียเบิ้ลโอ้ยเหือ
เอา
ห่อนจักหน่อยเนาะ
ซอยซอยมันธรรมดา
คำยังไง โอ้โห โอ้จับไปเลย
อ๋อ
<laughs> โอ้คักแต่ว่า
เอามาอย่างนี้โอ
เอามาอีกแล้้วบาทนี้นะ
ย
โอ้ย
สิได้ลาบนกเอี้ยงซะละมั้ง
กระโพดเลย ดื้อให้ มันตกจากห้างพี่น้อง้
โอ
แม่มันบ่อยู่เอาเสีย จัดคำยังไงเลย
เอา
ไปครับพี่น้อง
อืม ครับ
ย่างกวนนี่จับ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 เนี่ย
อืม อืม มาอีกแล้ว ใหญ่จับขัง
เจ้าพี่น้อง
อืม
คนละขางก็เสียเบิ้ลเลยครับเนี่ย ครับ
อ๋อ มาอีกแล้วเนาะ อ๋อเบิ่งคำบางไงเนาะ
นี่แหละ จุดเดียวนะ
อืม
ดอกกระเจียวแล้วขอทานเลย นับ
อืม <coughs> ง่อยถามเนี่ยแต่คนกินก็
<laughs> คนกินก้อนนกยังกินนะ
อืม
คักขนาดพี่น้อง
<coughs> แกนกระดูกเนาะ
ดึกเลย ไปครับ
แกนอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ น้ำเลยแล้ว โอ้
อื
ย
ม
เป็นไงเปื่อยพอดีวะ
กำลังดี อืมอืม
โอ้ขอทาพี่น้องขอทา อากาศก็ย่ำสีเลี้ยงมุมเก่าหมองเก่าอย่างพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆลงกัน หลังสวน นกเอี้ยงอัน เลี้ยงไว้ตั้งแต่เพิ่นยังตัวน้อยๆอยู่พี่น้อง
มันผ่อนเลยเนี่ยอ๋อ
ยังห่อนอยู่
อืม
โอ้ เอาสดเลย เฮ็ดเป็นน้ำซุปมาสดพี่น้องเลย ว้า เขาล่างขนาดเลยโอ้ ท่านพี่น้องอยากเห็นอมรเดชกินหยังก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับจัดให้ครับเมนูครับผม ซอยก่อนพี่น้องซอยก่อน
บรรยากาศยามแลงบ้านเฮา อืม
อบเอาในยังไงขึ้นฟ้าขึ้นฝนแน่มันก็เลยต้องคือฝนที่ตกไงพี่น้องมันก็เลยออกไปแนวทางที่แบบ เอาอย่างไร บ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาซ้ำเนี่ยนะครับ กินคือเรา กินแซ่บคือเราครับผม เอ้ย ตอนนี้เด้อ
อืม
ข้ามไม่เด้อ
เอาเลย
มื้อนี้ไข่เนี่ย
โอ้
ปาด
เห็นตัวเนี่ย
เอ็นแก้วแล้วนะ เนี่ยพี่น้อง ไปครับกับน้ำจิ้มเสียเบิ้ลมันต่ำ
อืม
ไปครับ คักหาเลย คุยตำบุกฮุงยังบ่าวกันนะ
ทำยังไงทำยังไงเนาะ
ดึกดึกดึกนะ
เออ
ไปพี่น้อง
โอเค ทำยังไงวะนกกระตก
สมบุกฮุงก็คือว่าคักเนี่ย
ต้นไม้ก็มีนกอะวะ
มันแม่นนกดอกลิง ขี้ดื้อหลาย
อืม อ่า ครับ
กินเหี้ยปากเหี้ยค่ำ มาแล้วมากวนเลยก็
ไม่อะ
ไปครับ
เจ้าท้ายเนาะเธอแรกกันเธอแรกกันกินง่วนอ่ะ
ครับ นั่นมา
อืม
เพื่อแรกเลยแบบต้มไปเปื่อยนะเอ้าขึ้นหัวอีกแล้วโอ้ย
แม่น
ไปไหมก็กวน โอ้ย โอ้ ตุบตามมือเขาฮะ ไปพี่น้อง
มึง แกม อ๋อ ต้องกินแบบนี้เนาะ
ต้องกินนะพี่
อืม
มันต้องเขาท่ามันจังคักโอ้ย อันนี้กวนดีครับพี่น้องเลย
สงสัยหิว เนาะ
มื้อนี้บ่มีเพิ่งบ้านพี่น้องแต่ว่า ยุงครับเริ่มมาแล้วตะเว้น สีอันพบคำลงยังไง
งานเหนือบ่ออก
คิดงานเมื่อบ่
กินเนื้อออก คักละ
เมนูนี่แบบ เทื่อแรกของผมเหมือนเลยได้กินเนาะเซเว่น
ครับ
ไปครับ
ปกติก็เคยกินแต่ส้มไหมบ่เคยต้มเลยเด้อ
บ่เคยต้มกินเสีย
ต้มส้ม ส้มตีนตรงนี้ มันแซ่บแบบนึงนะ
ต้มตีนว่ะ เปื่อยๆพอดี
ต้มเลย
โอ้ เข้ากันพี่น้อง เข้ากับสีอ่อนๆ ส้มตำกับเบ็ดจังหน่อย เจ้าแซ่บๆ คักหลาย วันนี้ได้ดอกกระเจียวมาแก้มมันคือกับ บ่ลวกเลยพี่น้อง เอาแนวเหนือเลย ดูคักเลย
ใหญ่
<laughs> ดีนะครับ ได้ตีนงัวมาแห่นสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผมแต่มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเอาแห่นโซ่ไปเลย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยไปก็มี
นี่แห่นเอาก็ได้
แห่นแล้วก็แห่นทั้งแห่นทั้งซอยล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับครับยังไง แกมาบักหอมบัว ยุ่งเริ่มมากวนเลยพี่น้อง ยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งครับ โอ้โห กินเบิดนี่บ่ธรรมดาเลย <laughs> มันใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ ขอค่ะ เป็นไงสุดยอดป่ะ คักอยู่แล้ว
ครับ เดี๋ยวขนาด นี่เลยเนาะ
นี่ป่ะ จัดดีป่ะ
จัดดีแซ่บ
บัดเดี๋ยวเป็นเมนูหางงัวพี่น้อง เมนูหางงัวซุปหางงัวต้มซุปหางงัวนะครับผม แห่นสู้พี่สู้น้องเบิ่งคือเอาอ่ะ <laughs> โอ้ ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย มันกึดกึดดีนะ
แม่น
คือหนังกับเอ็นแบบ เป้กึดกึดนะ ไปครับ
เอาหัวงัวมาเนาะ หัวงัวมันมีขาย
หัวใหญ่บ่ โอ้เรื่องของใหญ่เลย คักหลาย โอ้ เอา สวัสดีจะค่ำ โอ้ มื้อนี้นะครับผม โอ้ แน่นวะ บ่หมดเลยเนี่ยนะครับผม บ่เบิด พี่น้อง บ่เบิด ตีนงัวนะครับ สองตีนใหญ่ๆ เนาะ ขออนุญาตใส่คำบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตีนงัวนะครับผม เขาเอิ้นน่ะ เท้างัวบ่
กีบ กีบ
อ๋อ กีบงัว เออ โอ้ยเนาะ กีบวัวนะครับผม สองข้างนะครับเนาะ เออ ส่งโมไทยเนาะ <laughs> นะครับ กะมื้อนี้นะครับผม ช่วงท้ายนะครับ ได้มากินข้าวกับเสี่ยเบิ้ลเมืองสกลนะครับผม บ่าวเมืองสกลนครนะครับผมเนาะ กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ช่องอมรเดชพาเพลิน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม